Lụt phai phạ tít tát tít tát Bần hao bông bông mi. Ừ. hao thuốc. Ừ. À, pha phê, nè hai nghìn hai mươi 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 hai nghìn hai บัดมีเงินก็ได้กินบัดไ่มีเงินก็บ่ได้กินงานมาหางานมหลานเด้ยเขาเฮ็ดหยังแน่ชอยลานสองคนผู้ใหญ่อันนี้ฮะไปต้นอ้อยได้มาอชิบมือชามมาก็ซื้อข้าวแป้งน้ำแดงเขาแล้วเฮ็ดได้ผู้เช้าบัดเขาได้เขาก็ป๋องทำไมเท้าอื่อหัวฟิปก็ไปซื้อเขา สบายดีสบายดีเด้อพอนงเงินสบายดีตุคคำสบายดีพี่น้องเนะาะการยินดีตอนหับบรรทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบของตุศิษย์ปันสุกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่นอ้องอามือนี่ก็กคือว่ามาแบบว่าแต่ท่านหันเลยเนาะหนึ่งในโอกาสที่ว่ากะพอนงเงินหลายๆคนอาจจะจํากันได้เนาะคือ หนาจีตาเพื่อนดีพี่น้องเอยเนาะตัวคำหัวจักบ่ะได้ยินซื้อเลยอ่าเคยเห็นพ่อไหมคนั้งแรกครัแรกอันนี้ก็พ่อเพื่อนนี่กะน้องของน้องอึงเนาะโดยน้องกอยน้องกอยอันนี้คือว่าเมื่อคืนนี่ทางพ่อน้องอึงนี่เพื่อนได้ส่งหาตัวสิบนี่ตัวโทหาโอ้ฮาฟิสเพื่อจีหาได้โดยคนโอคนหาไปเห็นนะได้บ้างไหม เพิมพ์ซื้อจะเข้าไปอือใครอยู่เป็นย่งงี้อ,อุจักพิมพ์ออนนเนาะอุจักเลยเขียนอ่ายังเฮียนอยู่บ่เียนเฮียนโอ้เอาบริสุทปของเฮียนบ่เมื่อนี้นอ,อ,ออกนอก <laughs> ออกนอกออกนอกไปหาพื้นหาอย่างเงี้ยหลยพื้นซอยสักขออ้อมพายังโด<น>ยแต่คือว่าทั้งพอนึงเอิงเพ่อด้ชงหาพี่น้องเพอดีแนะได้อ่าแนะนำว่ามีครอบครัวหนึ่งที่ว่าต้อ,อง,ตงการความช่วยเหลือนี่โดย แพงเลยแต่ตัวค้ำไปเนาะโดยเพราะว่าอันเล่าให้ฟังดูเป็นครอบครัวนี่เป็นยังไงพอหนุงเอึงเขาเขามาขอซื้อไก่เลยเราแรกล้นบ่โดยไก่ไก่ไก่ลูกซ้ายแล้วเขาไปทํางานแเราขายให้นายก่มเป็นตุขายบมดได้ล้วเสร็จแลวได้ก็ขายบมดได้พอหนุงเอึงปั้นในกลุ่มปั้นบมดได้แล้วสื้อไปเดิ่งซื้อไปหายเมียกินอยตุค้ำแม่กบบีเงินบมีค้ำแล้ว เขากินกนยังสิบบมีมีอยู่บ่พวกเข่าเขามาแต่มือซื่อนี่พวกสอ่งมื่อก่อนเนาะอย่างนี้มีอยู่บ่กเขาเขาบบมีแล้วเขาก็ตักเขาไม่ห้ประมาณสองโลนี่แล้วเขากับโมีเนาะคือเจ้าเห็นนี่แหละเป็นอะไรบ้างเลยเรื่องเขาก็บหูอวีร้านเราขายเขามาเมื่อวานนี่ตักเขาไมหายสองโลเรื่องเราว่า้านก็เป็นไข้โบมีแมนบบมีเงินบบมีคำนี่แหละสพไปห้องหมอกระดด ไทยกันีก็ตายล้วรถไทยก็เสื่อให้ยเตนอยู่กับไทยอยู่กับลานสองคนลานผูหยิงผูหยิงแมนผูหยิงบิดเลยแมนลานสองไทยไทยใครขับรถไทยบูมีคนขับมันตายแล้วหาคนมาขับกับบูมีแต่เก่าไครขับให้เพิ่นลูกเคยเราบุลูกชายเราประมาณนี้หละยหรือเพิ่นไปทํางานนี่ลูกชายเพิ่นบอนนี้นี่ลูกชายมันยังไปทํางานเบิดเลย อยู่น้ากันสามคนกับหลานสี่คนกับหลานทางานกันอยู่เล่านี่แหละไปไต้บ่หรื่างใดนี่แหละเฮากกบผู้บม่เม่าไปภายไปยังไดนว่ได้ไปไทยไปยังโดยแต่เพิ่อนที่ชอมาอยู่บ่ด้วยจังใดเนาะคือบ่ามีเขากินเขายังเราว่าผากเงินมากกับผากเงินมาใส่นี้แล้วบุแเม่นว่าผ่าเงินมาให้แม่เราบว่ายืมเงินเขาไปสีน้าตุสิทธ์แต่บัดนี้นี่อันนี้นี่ดินเพื่อนบ่ กูแม่กูหวงนี่กูแม่ได้เล่าว่าอาศัยเข้าวยูเราเอาสิเพื่อนหนึ่งกับเพื่อนหายบึงหักชาอยู่ซื้อแต่เพื่อนกลับมาเลยเพื่อนเอาคืนแต่ไปอยู่ใช่นี้บู๊จากบนไปใไฮน่ากับบูมีนกันหลัดเอาเวิร์ดเล่เอาบอปลูกกันอีกทิศทางน้องใช่ไหมนี่นะปลูกไม้ยังบ่ส่วนจระเข้หวานจระเข้สินะทาง คำว่านั่นนะคำว่านเหม็นความจริงกะน่นบางเถื่อผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะช่วยเหลือช่วยเหลือเนาะแต่ที่นีท่านั้นเขาก็ต้องขับไปถามเมึงเพิ่นบน่วยตัวเลยเนาะอ่อคำว่าตัวเดียเขาเขาฝูงมาไทยนี่ยเขาชีจะเป็นคนสี่ตัวนั่เดยเคำว่าทุกยากมัเป็นตาช่วยเหลือตัวหลีเขาแตต้องช่วยช่วยเนาะช่วยคำว่าบุญผู้ใหญ่ช่วยกับช่วยสำหรับช่วยได้ทางเขากะเนออย่างไรกับมือนี้การน้ำกันสามคนเนาะทีมงานบันจุเขา แต่พอ,อน้องอื่นพามากินนี่พี่น้องเลยใน,น,นการคันว่าอาลีโลก็ต้องสืถามเบึงในบ้านคันว่าเพิ่นเป็นคนบ้านนี้เนาะนถามเมึงในบ้านว่าเพิ่นมีดินมีดอน,นบ่เนาะเพราะว่าพอบ้านนี่เพิ่นชิวูเบิดเลยในบ้านนี่เพิ่นชิวูจักเบิดเ้ดครอบครัวนี่เป็นจังได๋เป็นจงนังได๋เนาะพอาะยังได้รับการยืนยันจากพ่อบ้านจากนคนในในพื้นที่นี้ยอ่าเนาะเฮาจังช่วยเหลือทุกคนไป เดี๋ยวขึ้นไปนั่งไปถามเพิ่นเพิ่นอยู่เทิงบ่แม่นนี่แต่ไอ้ตุสิทธิ์ขึ้นไปสัมผัสกันขึ้นไปน้ำกันก็ได้เนาะขึ้นไปนั่งขึ้นไปเบิ่งดอวยเนาะเพราะว่าเห็นเพื่อนอึ่งชงหูใหม่คืนนี้ก็เป็นตาลงชาลานเพิ่นเด้ือว่านอนเป็นไข่อยู่เนาะไข่เน่จะบ่อหรือว่าอย่างใดเนาะ ชื่อยาให้อยาให้คืนนี่โอเขาถ่ายแล้วแล้วเขากับกลับไปซื้อยาเลยกลับมาให้เพื่นกลับเมื่อขนาดเพื่อนกับบริมีเลยนี่เนาะอยอะปขึ้นไปเบิ่งน้ำกันดอ่เทิงบุละเนาะตัวนี้เนาะไปอ่ะไป่น้องเอยไปอีกหน่อยตัวเนาะไป่น้องเอ้ยเนาะอันก่วงเลยแต่เป็นเดินเป็นยัง เป็นเพื่อนนี่แต่ว่าเพื่นว่ามันบ่มเพื่อนของเพื่นเพื่อนมาเฝ้าหงาพี man, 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 man. ่น <the underground> so ้องเนาะแต่ว่าคือว่าเพื่อนอ่ะสีมาอยู่เพื่อนสีมาคืนเนี่ยค่มาคืนกับ่มห้วจิไปอยู่ไสเนาะเนาะด้วยจังไดเนาะพี่น้องเรอมาเนั่นเนาะมนเมนเมนแมนมนอ่าคือว่าอยู่กับหลานสาวสามคนกะ กำลังใหญ่เนาะปลาใหญ่เป็นแฉเป็นชาวก็เป็นปลาของคันใดครับชันแท้อันนี้เนาะตัวคำเรงขึ้นก่อนนู่ห้ขอจีชายเจ้าขึ้นต้องเว้นขึ้นกันบ่แม่นโอ้โหคันใดก็คว้ยบ่ห่ะควยมึงอ่ะตัวโอ้ดหเดะเดะอยู่อันี้เนาะจนดอกก็เดะนี่มองขึ้นมาคือว่าประจังเนาะ ชูงบ้าวัดเจ,จ,าาจา้าขึ้นไปชูงได้ตโอ้เด้อเด้อพี่น้องเด้อจุกมเอาเอาเอาโอ้ยเด้อห่วยบัดเนี้ยมือว่าตำำหนึ่งเอาขวบอยู่แล้วเออกระชูงอยู่ได้ตุ๊ยขึ้นมากระชูงครับอืมขาจนชันหมดแล้วนี่ เอาเอาเอาสบายดีเด้อสบายดีมาเลยแม่งสองคนนั่นไพ่ชะลานคือกันบ่พี่เอิญมานั่งอยู่พี่รถประต้องไหยมาแหมงานเป็นชาวลอายบ่โอประเทศยังอ่ะไร บุนมือวันคริสต์มาสบ่มือวันที่เศร้ราวันที่เศรนี่เออนี่บ่พอต่างเอิงอันนี้บ่ตรงไรข<า>่พอเกินไหมโดยแมตุเฝืนกับลานนี่แหละเฝืนเป็นไข่ฮะกระลูกดีย้นอนนั้นพอหน่อยเชือย่ามาให้กินแล้วคืนนี่ย <c oughs> นะขอบคุณกับเพิ่นเป็เจ้าเวอร์ซอนฝืนอยู่ได้มีแง่ ถั compass, ่วไลายุญนขับุญนชืยังสื้นเน็บไม่ใช่ระยังชื้นๆอยู่เนาะใครก็ลุกไข่นะเนาะกินห่อนอยู่บอก่าตมดูยังหลุดนี่ยนะะนนงนี่ยังขึ้นจะข้นนี้แล้วต้องกินยาตัวเนื่องเนาะอืคนบอกว่าให้กินชเวิตโมงกินชามโมงเช้ากินกินน้ำอไรเนี่ยน้ำเปล่าแ่าร้านกั แม่เท่ากันเลี้ยงร้านกัมภากัมพอยนี่แหละช่องคนอันเราชื่อ,อยังไงนี่นางกุ้งผู้ตากร้อนางก้อยกำลังเฮียนมังถามนั่นนิยหน่อยจ้านะาชื่อ,อยังนางเพชตี้บอกคนไม่รู้นางเพชตี้อ่าเจ้าจากปีแล้วเจ้านะหกปีแล้วเดี๋ยวคอยจะถามเพินเ่นด้วยให้เพิ่นเราเนี่ยจากปีละปีเจ้าเฮียนอยู่บ่เฮียนห้องไหน,น คนหน่เยี่ยมคนึงโอ,โอ,งอนน้โดยลูกเยอะนะนะโดยอ่าอันเจ้ามีพ่อมีแม่อยู่บ่ฮะบ่เพ่มีเพิ่นอยู่ใช่ใช่บ้านอยต่บ้านเพิ่นไปยังอยู่พ่นหัวจักบ่ไปต่เหตุทียเหตุที่อ่ะเพินพ่นเพิ่นมาหาเพิ่นไปโดนนะบ่เพิ่นไปดนแล้ว เดือนเลยเนไหมอยู่บ้านพิ้นไหวสิอยู่น้ำแม่ไงบอสิลูกเอยู่น้ำแม่ไงเงินมหาอีว่คนฝากเงินมหาอ่บ่อืก็ดำเล็กดำหน่อยเลยมาใช้นี้ใช่ชีน่าเผาคน่นกระทุกก็เนะติดนี้มาชชางหนีแล้ว หลับเข่าหลับน้ำเขากินผนกระทุกกระหน่๊คือกันให้กัเจ้าคนบ้านนาเจ้าน่ะยังไงคอยฮะแม,น,แม,น,มนเกินเมือกนอนแล้วมันอยู่สองคนม<อ>ันอยู่ปัจจุบันนียตรงพุงเพื่อนเจ้าพ่ออันนี้เพื่อนเจ้าพ่อนี่จะยูนอันนี้ฮะแมนเพื่อนลูกเพื่อนลูกดินจะดินลูกเพื่อน,นพี่น้องฮะแมนเพื่อนพี่น้องเพื่อนพี่น้องเพื่อนพี่น้องบ่เลยเพื่อนลูกเพื่อนลูก เอาวอข้างนีได้เฮ็ดลูกเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดลูกผู้เฮ็ดผู้สร้างผู้นเฮ็ดลูกอยู่อยู่บ้านนี้ทุกหนาปางมองเหและให้หน้าตากะกับบ่มีบ้านนี้เพื่อก็เอาเฮ็ดหวานชนกีอีนนี้อยูเจ้าก็สิฮหูแต่ว่ามาแล้วก็บ่มีบ่เฮ็ดบไป้างและฮาอยู่ชูกินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละบ้านเมืองอีต้นไป หลับจังหลับบายเกี่ยวข่าวเกี่ยวหนักช่วเพื่อนเพื่อกระชี้หืยเท่าหรส,สามลูกสามิบลูกห็นได้เถาและบ่มีปัญญาเห็ดและพัวก,ก่อบ,บ่มีสองคนนั้นได้ฉาพพอแม่เพื่อนคนเดียวกันบ่เอบอบ่อันนี้แม่นึองอันอน่ะแม่นึงแต่ว่าพอบ่มีทำเฮียนให้กับ อากาศกระเทืนและโตเป็นกระเพาะยังเฮียนบุตรสองคนบ่ผู้หนึ่งนี่ออกเงินบุ๋มไม่เงนินนี่แหละขี้เก่าหนาไปกันนะบ้านนี้ไม่จะเก็บขาดหลุดขาเทินขาดยังไปเถื่อนละแฉนจองแฉนบัดทั้งเฮือนขาดเทินและถูกอยากชืิวคาโลเขาปองกินอะไรเลือดยุดผู้ใหญ่เงี่ยคนนอนเฮียนก่อน อือนั้นลูกเอ้ยเว้าชัดชื่อบ่ได้ว่าปวดว่าโกงดอกทุกข์ยากอลไรตัวชงลูกชงล้านบ่เพียงพอย่านเฮาบ่มีพ่อแม่เขาบ่มีบ่มีพ่อแม่เฮาก็เลียงบ่ฮอดก้อนบ่ฮุมและปบป่วงไปนี่แหละหาเงินหาทองก็บ่พอดอกบ่ได้แบบใดแบบใดพ่อแม่เพิ่นุเพิ่นบ่อยู่นี่ได้หากันบ่ปะบ่หรือตั้งนีปะเจ้าบ่ด้วยจังได๋ เพื่อนไปหาเงินอ่าเพื um. ่อนไปหาเงินหนึ่งเขาต้องว่าไปชี้แล้วใส่นี่นี่ทำไปเลยว่าโมเมนต์เราคลายกินห่ะรับเข้ากินเงินแล้วจบละละยืมกินเนาะเออยืมกินมาใส่เพื่อนบันคันไปไปแต่โบมี่ยังให้เพื่อนอะไเลยไปเลยผากมาแล้วก็มาใช้เล้วโบมี่เงินชี้ใช้นักของกวนเลาวใช่นี่ชีบสละบ่อในวันนี้เบิดแล้วนี่เพื่อนนั่งแล้วบันเพื่อนอยู่ต่อเพื่อนว่าที่หาเงินต่ออีก พอได้งเงินชื่อเขาก็ลงมากบผมเงินมีทองชื่อข้าช่วน้ำาเลย้ยงอเลยมาป้าลานนี่ห้ยใานี่เลี้ยงขเขาหิ้ว<ม><ม>บ้านลานบัดชองคนย<ม>ูนำ้ำแต่น้อยเลยบ่ฝุ่นชองคนนะจ๊ะเจ้าวัน<ม><ม>นี้เขาหิ้วเดี๋ยวน้ำยายแต่ห้องปูนึงเป็นหอนห้องประชอง แต่ว่าเป็นเจ็บเป็นไข่เป็นไข่เนาะไข่แน่เลยเนาะเออไข่ย่นว่าพระเจ้าและอวดพรอีผู้เบิ่งนู้แย่งอบคุนกับผูกหลูกพูกล้านผวกเอื้อผูกน้องและเบิ่งยังไม่ชีวิตที่ว่านแต่ว่าตัดมือก็เจ็บตัดเล็บก็ปวดแบบบ่มีบ่มีเลยลูกไอเอาน่องเด้เอ้น้องอันไม่อยู่บ่อุงงป่าอ่ะ อต่ลุงคพี่น้องฉันกิมเจ้าอันเดียครอบครัวใปครอบครัวมันบ่ชีบ่ครอบวมันไม่จะปุยางกับุกุ้มไปไม่แต่ไนหางนังไม้ดูคนหลานเนาะเป็นอะไรบอกเว่าม no ันํำม like ันแค่นอนตู้ถูกเนี่ยนอนตู้บ่มี ม hmm ื ah ้อมีผู้บ่าวเฮ็ดพาสร้างแล้วบ่มีผู้ชายค้ำชูทุกสิเฮ็ดหยังกะบ่ยิงเนาะบ่มีปัญญาคันดึงตัวนี้ก็วิดดึงตัวนั้นก็วิดนาของเฮาหาบ่เป็นเนาเมื่อเกิแทเป็นมด้ยกบมีมถงลูกานจักิกาวนาไหน ต่คอยจิตยังอยู่นับไปนะการทำการเฮียนก็คือทิฏโตท้อยหน้ามาขือแบบนี้ฮะเราก็อยนะจิตนใจของเฮาเหมือนนั้นยังกับโมมีลูกเอ้ยครั้นว่าไปโรงเรียนกับโมขี่รถไฟพระติดจัดติดจัดบรรเทาบัมโมมีเขาทุกเอาผ้าแพร่น้ามาให้เราเสร็จพอหนังเองไม่ว่าจะชื่อบอกขึ้นขึ้นบ่อขึ้นเสือจันนะ Bởi ừ. tôi à, nó mất ừ. nó mất mát mất mát mất mát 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 Bật mát ngân cả mát kín Bật mát ngân cả mát mát kín Làm mát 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 มากกับซื้อกระแป้งน้ำแดงเขาแล้วเ็อช้าับะข้าวได้เข้ากระปอนทำใม้เท้าขี้ชิมหอมชิบกับไปซื้อเขาอืมมันกับพ่อฉีบุ๊กสามคนทุกเนีย่ยซีนี่ตู้เนาะถ้าถ้าแปลว่าลูกหรือว่าพ,อพ่อเพคนมากหน่กันมาอยู่นลำกันบ่บ่พึกกัอยู่เพือนเพื้นพ่อผู้นี้บอกพ่อกับแม่ผู้นี้พ พักแม่ไว้นะพอกับแม่พู้นี้เนาะเออเฮ็ยได้ขาก่อนบม่มีแม่เอ้ยพักลูกพักต่อไว้แนะ่หาไปหาเงนิ 19, นโควิดหนีวิชินนั่นแหละ <c oughs> มาแต่ว่าแม่นล้ยงกับด็กหับและแม่นะะี่ภรรยาชีธีมกบ็บม่ได้พีป้าก็บม่ได้ลูกนั่นแหละบอกความตัวจริงเลย ุกเนี่ยและทังไม่ลูกปุ๊กบ่กึ้นเนี่ยตัวผมมีผู้คามผู้ชูอคือ,ค,อคือดินดอนดินดอนที่อยู่นี่กะเป็นของพี่ดินดอนน้องบอ่แมนของลูกบ<อ>่แต่ว่าเพื่อนเป็นเพื่อนของลูกจะปุ๊ก อันดนดินของผิของนออยู่อยู่แบบอยู่ภาพหนะอืมเผาดินให้เขาเาดินให้พี่น้องเอาดินให้พี่น้อง้ปลูกเฮาปลูกเฮือนปลูกหยังอยู่เนาะเอออยู่ไปนี่แล้วคั่นว่าแต่ดีเพิ่นก็ปันให้อให้้นสิได้ีมะมันบ่แม่คงเาแท้ถ้าถ้าเพิ่นมานี่เฮือนนี่คือได้มาออกแม่นบ่เออมได ขากระเจิรปุปุกตปุกบูกกอยู่อน้นมันบ่เม่อบ่ช่มานางบนี่ลานก็ไปน้าบอ่อไปอยู่น้ขาข่านี่เบิสแล้วลานอ,อยู่น้าแต่น้อยอชอคนนบ่บด้มีพอมีแม่บ่ชคนมีแต่แม่พอมีแต่แม่มแ,แม่ครับครัออบอยู่ใช่ใช่แม่ก็ไปแบบนั้นแหละหาเงินมาเลยเติดเติดะไแต่มีขราบครัวใหมบ่นวันี้บบ่ได้เอาเอาครัว เป็นไปหาเงินยังใช่ไปห้บ่อยู่ไทยเพื่ออยู่ไทยคือติดต่อมาอยู่บ่โอ้ยกับโบเมนว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เดือนละพันกิพันบาทต่อเดือนเออเขากับตกงานบ่มีงานเฮ็ดเห็นได้ไหมบ่พ่้อหลุดตัวเองกับโ่กุ้งกินบ่ได้หมายความมาทิ่มลูกเนาะถากมาอยู่ แต่ว uhm, ่าม si ันกับ <si ไ่ได้บป็ลายเนาะบป็ลายลูกเอ้ยก็คือหมู่ว่าได้เดือนละเหมือนเจ้าหมือนอันนี้ว่ากัเป็นเดือนละพันกระชงยาะแม่เอ้ยตกงานเลยฮะบ่มีบุญเหตุบุญธรรมเลยบอกลูกเด้อบ่อยลูกขอลูกขอเงินแม่บ่มีบ่เปิดเด้อนะบ่อเปิดเด้อนี่แหละเสียงโทรศัพท์เจ้า คนมาโคตกี่อายอายเบิดชองเนาะไทยโอ้คำไายนี่จำนี้ได้เพิ่นกำลังอีกตนได้หน่เพิ่นเป็นห่วงเรื่องอนาคตยันบริหำบริยันเนาะปรีชำน้องเมย์กับน้องน้องบิงน้องเมย์น้องบิงน้องมวยการขาดเงินกัขาดราายอย่างเนี่ยตัวมันบกคือบ้านคือเมืองแล้วโตกยังกิดบกคือหมู่บุมีลำไช้นอกเนาะ จะต้องลมกับหลานตต่มน้ำคำว่าจากในหับการช่วยเรือกคำว่าอายนี่คือว่ากระชีกยู่แบบนี่ต่อไปนี่แหละเนาะพอต้องอื่นขันมาหายพวกเราสัมผัสกับบวงเถื่อกันอาจทีมีการในหับการช่วยเรือได้เฮียนต่อเฮียนต่อขนาดเอกมันอยากขึยนกาดเรือยั้งทั้งหมดว่ามันแบบนั้นได้ได้ฮอดเอนผู้ใดขนาดเผิ่นนั่นหลอกไห้เปินลมีแบบว่าชื่อหลดไห้เปิ่นเที่ยวเอาเนาะมันขาดทั้งอัน แต่ว <ersch> ่าจ่างหลดนี <S <S ่และแม่ก็บ่มีบ่มีทั้งขากินพนัานผางมากอลทั้งหลุดเดินทางไปโรงเพียนกเดือนหนึ่งละนั่นแหละมันก็บริสิกินเส้นหาแบบบริสิกินแบบเอาเงินให้ลูกลานไปโรงเรีนแน่เดเลยะแต่ก็บ่มีเงินมาเ้อเขาเกีแบบนี้เดือนละห้าห้า หาสิบพันจึงทำแบบว่าเช้าสามเมื่อเก็บอีกสช้าพันแม่ท่าวนี้ตักจีไปหลับไปกูนะาใช้หลุ้ยโดยเอาบอ่พ่อหลุดบ่พี่หรอจีเช้าจีฮาอย่างใดถูกนี่แหละว่าตามจริงว่าทุกไม่ท่าวนนี้ไป,ไปเไดือดเดือดออมนี่เป็นไข่แลเราได้ไปองเฮียนอันนี้ไข่าขาดไปน <ม S 2> ั่นได<ม>้จะเก่าไปองเฮียน หาดชงมือแล้วเพิ่นไปได้อไรไปแต่เก่าแต่ละมือไปนางไปนางเอาใจว่าวงเฮียนเพิ่นไครเล็กจะลักหนึ่งผู้บ่อยล่ะจะไปนเนด้แต่ละมือเนื้อคอยจะถามเพิ่นไปนางไปนางไปจะไปกับไพยจะไปไปคนเดียวคนเดียวไม่มีหมู่บ่ใช่มีมีเออเต้าเขียนเป็นอะไรบ่เป็นแล้วนางยังชื่อของเฮียนนางยังนางพิติ เพตตี้ชื่อแท้กับเพตตี้ป่เพ็ตตี้เป็นชื่อแท้เลยเอลินชื่อแท้พร้อมกันเลยเป็นสื่อตัวเองเป็นละบ่เป็นบ่เป็นสื่อเองยังยังเป็นเคยมีรถือดถีบใบหงเรียนเคยมีอยู่บ่บ่เคยแต่ข้าบอกเตียงโฉยเป็นแล้วแต่เตียงใบหน้าชื่อหายไปเลย แล้วก็หันไปเจอทุกอ่ค่ะอันลุลิดกัเหียนเมื่อข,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 อขอ้อกะหักแล้วก็เริ่มไม่ได้ขี้แล้วแบบน,นี้แต่พูดแล้วก็ลเล้อเล้ออย่างอ้าวนองนองเลยอ่ะ,อะจังไรก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เปออ็นอยากให้ได้ครับการช่วยเรืออยู่เพราะว่าเป็นไปได้กับล้มกับลูกกับหลานจะเบิงเดอ้อหาก้าวว่าอยากได้ครับการช่วยเรือลองเปิดเปิดใจลองอให้ทางชาสัมผณ์เบิงเพราะว่านี่แหละเป็นเอื้ว่ากินยาต่างคนขไข้บ่ได้เลยเนาะบพรนางเอิงเนาะมีแต่ชีเมทาวนี่ว่าว ทุงยาทุงยากลูกหลานทุงยาลูกหลานบบดอายบ่เป็นเน่านี่แหละคนว่าอายคู่น่ะบ่ได้ควมหูอ่านะอายชู้แล้วบ่ได้ลูกบ่ได้ผัวคนนั่นนี่ก็คือกันเอามายังอายอายอยู่นี่เขาก็สิอยู่แบบทุกแบบยากแบบนี้ต่อไปเนาะบ่าวโบก่งกับมานั่งแบบนี้ก็ได้เพิ่นเห็นบ่า้องบึงเนาะองมวย นิ่มยังเดียวแมนนิ่มอยากจะได้ก็อาะประมาณนี้เฮากะมันจะมายามเบิงเนาะถ้าเป็นยังไดกะสิมาอีกเพี้ยนึงกะสิส่งข่าวมาบอกทางพ่อหนุ่มอึ่งน้ำว่าเฮามาหนีบริไกได้เด้อไก่จะมามาในไก่แต่ว่ามาพอเห็นแล้วก็เป็นห่วงก็มาเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาจะกลับก่อนทางรูมันจะเพิ่งเปิดเพลงเด้อทางรูมเด้อ อย่าเปิดด้วโทรศัพท์หน่อยอันบอกด้วยฮะเดี๋ยวเพิ่งเปิดโทรศัพท์เด้นอนระมาณนี้กะกับอีกอย่างผู้หญ่ผู้เพิ่นสีชอยนี่เพิ่นกะเบ,บิงเฮานี่เพิ่นเบิงขักได้เ mm. พิ่นเบิงนี่คื mm. อคนมาไทายนี่บ่ได,ด้แม่นเราแต่ประเทศลาวประเทศไทยได้นี่ท mm. ั่วโลก mm. ต้องเอาความจริงเว่า ทำมาตัวเอามันอย่างเพ่นเบิ่งออกเบิดเนาะพอนอึ่งเนาะคนอึ่งแห้ถือไทยมาก่อนเบิกครอบครัวเนาะเพื่อชีได้รับการช่วยเหลือบนโมเมนง่ายน้อโมเมนง่ายเลยอืมหนึ่งคนมาคนที่ว่าบ่อายจองบ้านเลี่ยอดทนกล้าว่ากล้าบอกกล้าสู่ชีวิตกี่ขั้นนอนเว้น่นกะบ่อยากช่วยปันใดเนาะต้องสู่ชีวิตสู่ชนคนดุคนมัน ซอยแหลืมันยังบบสูตรเปล่ามาันใดเนาะอาจจะประมาณนี้ก็ได้ลมกับผู้ใหญ่อยู่เพิ่นกับผกักเพิ่นกับซอยเหลือเบื้องต้นมาเล็กหน่อยแต่ว่าเขากับหุงว่าเพิ่นสีไปยังใดต่อเนาะลองลมกับหลานสาวเจ้าเบิงเด้อคำวมาเพิ่นมาสัมภาษณ์ดีที่ได้ถาม,ม่าขาดเหลือ,อยังเนาะคือเอาว่ามันกินยาต่างคนขไข้ได่ได้ไหมเถ้าไวให้ตุคำเอาไป ซอยตุคาเนาะเพราะได้ซื้อหรือซื้อยาซื้อเขา่าเ,นเนมนให้น้องๆเพื่อนนีแ่แหละเอาไม่ละเอ่อเมื่อยบ่ายังเมื่อยอยู่บ่แกนแน่เนี่ยเส้นตกโกนอะไรช่องมื่อไข่หอหอนออกล่น ก็ขอบใจพอน้องอื่งน้ำเนาะอบใจก็เพื่อนด้เออ่าโดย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 หากว่าอนาคตจะได้หับการช่วยเรือด้วยจังใดกะเจ้าอย่าลืมคนที่เคยมาช่วยเจ้าคือพอน้องอึ่งนี่เราเนี่ยน้ำข่อยมาเนาะอมือนมขึ้นเนาะเห็นแล้วก็ตรงด้ตอบนอยแล้วก็ไลฟ์กันได้น่น บอได้บอตอบกันเพราะว่าบอลืมกันเนาะพน้องอึงเนาะอ่าบอเป็นยังเพราะแต่ว่าหักษาไว้คุณงามความดีอ่าเจ้าบอได้ตอบแทนเพราน้องอึงเสียอนาคตเจ้าก็ได้ช่วยคนอื่นเป็นกำลังใจให้เด้อแก่สูๆเนาะชีวิตคนเท่าไปเท่าชีรวยชีจนก็มีเบิดปัญหาทุกคนมีปัญหาเบิดแตจะว่าเทาอ่าอดทนช่วยชูไปแค่ไหนเนาะ เฮาสิไปเวียดต่อก่อนบาดนี้เนาะอ่าอ่าสวยเนาะเพนสวยเนาะตู้เพิ่นอ๋อเนี่เป็นคมนำชูยู่ที่สบายเด้ออ่าโดยโดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเฮาสู่แม่ตูแล้วก็น้องน้องแพตตี้บ่น้องแพตตี้แพตตี้แพตตี้สู่น้องล่ะคือเป็นน้องแพตตี้ โดยพี่น้องเอยเนาะก็ได้ขึ้นไปโอเปลมนำทางอ่ไปเท่าแล้วก็ล้านเพิินแต่สองคนอ่ายนาะพี่น้องบกกลายสัมผษสจะอะไรก็ตามพี่น้องให้น้องฝากพี่ฝากน้องอ่าอ่าอมเขาเหมตนมานาะเลยว่าเป็นอยงใดครอบครัวนี่น้องพี่น,อน้องเนาะทางตุสิตยนี่ก็ยังหูคักเนาะลองขับมาเบิ้งพี่น้องเอยอ่า คัในว่าคันว่าคันว่าเป็นความจริงกนะเป็นตตอีตนเนาะไตอีตนพี่น้องเอ้เนาะจังได้กะผักพี่ผากน้องตัดชิ้นน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้เนาะตัวชิดนี่กะตัดชินเพราะใด้ว่าจังไดพี่น้องเอ้หนุยเนาะในการได้ฝากเงินให้เพิ่นพราะได้ชื่อชื่อยาไปชื่อกินสองร้อยพี่น้องเอ้เนาะช่วยเรือกันไปพี่น้องผู้เล็กผู้หน่อยผู้ละไม้ผู้ละมือพี่น้องว่าถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่น กาติดต่อหาทางตุศิษย์ได้เดอ้อพี่น้องเดอ้อทางตุศิษย์แกจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะโดยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์บุกข่าวโฆษณาให้เด้อพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องจะประมาณนี้พี่น้องสุดท้ายนี้ตุศิษย์แกจะได้ขอกล่าวคำ่าสบายดีพี่น้อง